สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ แม่บ้านจิงโจ้มีหนังไก่ค่ะวันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาเจียวหนังไก่ให้เพื่อนๆดูว่าแม่บ้านทำยังไงนะคะ แม่บ้านตั้งกล้องห่างนะคะอยู่ห่างๆอย่าง <laughs> อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแม่บ้านกลัวเขากระเด็นใส่กล้อง ใช้มือถือทับห่วงมือถือ อันนี้เป็นหนังไก่ที่แม่บ้านเลาะออกมานะคะ ก็ ใส่ลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อล่อให้น้ำมันในไก่เขาออกมา <laughs> ล่อหลอกล่อ เพราะมันไม่ค่อยเยอะอะค่ะใส่ไปนิดนึงนะพอละนิดจริงๆ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะดึงให้น้ำมันออกมาจากไก่นะคะแล้วก็ ให้เขามีรสชาติด้วยก็คือเราจะใส่เกลือลงไปช่วยเขานิดนึงนะคะ เป็นการอุ้ยแม่เจ้าเป็นการเจียวหนังไก่นะคะไม่ใช่ทอด เจียวเอาน้ำมันค่ะ ตั้งกล้องสกไกโยดเลย <laughs> พ่อบ้านแกบอกให้เอากล้องแกมาถ่ายค่ะแต่แม่บ้านห่วงของแบบ ถ้าเป็นเจียวเจียวผัดผัดอย่างเงี้ย แม่บ้านไม่อยากให้เขาสกปรกค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเจียวไปอย่างนี้ ไฟกลางๆไม่ต้องร้อนมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วเห็นว่าเราจะได้น้ำมันมาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะหนังไก่กรอบๆเลย ดูเลยค่ะนี่ ใส่เกลือด้วยก็จะทำให้หนังไก่กรอบด้วยค่ะเราก็กินหนังเขาได้ด้วย แล้วก็จะได้น้ำมันเยอะด้วยนะคะ น้ำมันไก่ก็เอามาใช้ผัดทอดได้ปกตินะคะก็ยิ่งดีด้วยค่ะไม่ได้ผ่านขบวนการผลิตอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ ถ้ากินเยอะก็ไม่ดีอะค่ะทุกอย่างมีผลต่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเอาหนังไก่ออกกัน ลืมใส่กระดาษซับมันเนาะ ซื่อบื้อจังแม่บ้าน นี่ค่ะ ทอดหนังไก่ง่ายๆ <laughs> ทำกินเองที่บ้านหรือใครจะปรุงรสก่อนทอดกินก็จะยิ่งอร่อยนะคะ นี่ค่ะ กรอบๆเลย แล้วก็ได้น้ำมันเยอะด้วยค่ะ บ้านใช้หนังไก่นิดเดียวเองเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงหน้าตาหนังไก่ของแม่บ้าน <laughs> ไม่กล้าทอดเยอะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านกิน เพราะช่วงนี้ ระมัดระวังน้ำหนักอยู่ค่ะ ก็ไม่อยากให้เขาเพิ่มมากนะคะ เพราะอายุก็ วัยนี้แล้วเนาะ <laughs> ไม่อยากอ้วนนะคะ อึดอัด เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ